สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เรามาพบกับคุณครูใหม่อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนสระเอาะกันค่ะเด็กๆ สระเอาะเป็นสระที่มีเสียงสั้น ยกตัวอย่างค่ะ เกาะ เงาะ เจาะ เห็นไหมคะว่ามีเสียงสั้นนะคะ เวลาที่เราเขียนสระเอาะค่ะ พยัญชนะต้นจะอยู่ตรงกลางนะคะ เห็นไหมคะที่คุณครูไฮไลท์ ระหว่างสระเอกับสระอานะคะ สระเอาะเมื่อไม่มีตัวสะกดค่ะ สระจะคงรูปหรืออยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่เมื่อใดที่มีตัวสะกด สระเอาะจะลดรูปนะคะ จะลดรูปทั้งหมดค่ะ แล้วใช้ตัวอ กับไม้ไต่คู้แทนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ สระเอาะค่ะ ที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ งองูเป็นพยัญชนะต้น ใช้สระเอาะนะคะ งอเอาะ เงาะ กอไก่เป็นพยัญชนะต้น ใช้สระเอาะ กอเอาะ เกาะ จอจานเป็นพยัญชนะต้น ใช้สระเอาะ จอเอาะ เจาะ สระเอาะเมื่อไม่มีตัวสะกด สระจะคงรูป ต่อไปค่ะเด็กๆ สระเอาะเมื่อมีตัวสะกดนะคะ ลอลิงเป็นพยัญชนะต้น สระเอาะนะคะ ใช้สระเอาะ แล้วก็กอไก่เป็นตัวสะกดค่ะ ลอเอาะกอ ล็อก เป็นยังไงบ้างคะ เห็นรูปสระเอาะไหมคะ ไม่เห็นค่ะ ปกติเราจะเขียนแบบนี้ใช่ไหมคะ ลอลิง เป็นพยัญชนะต้น สระเอ สระอา สระอะ เป็นสระ กอไก่เป็นตัวสะกด เราจะเขียน ลอ เอาะ กอ ล็อก ใช่ไหมคะ เราจะเขียนแบบนี้ค่ะ แต่เวลาที่เขียนจริงๆ ค่ะ สระเอาะไม่ได้เขียนในรูปนี้นะคะ สระเอาะจะลดรูปหายไป เปลี่ยนเป็น ออ่าง กับไม้ไต่คู้แทน ลอเอาะกอ ล็อก ลอเอาะกอ ล็อก เวลาอ่านก็อ่านเป็นสระเอาะนะคะ ลอเอาะกอ ล็อก ต่อไปอีกหนึ่งตัวอย่าง คอควายเป็นพยัญชนะต้น สระคือสระเอาะ ตัวสะกดคือกอไก่ อ่านพยัญชนะต้นก่อน คอ อ ตัวสะกด คอก คอ อ กอ คอก นี่คือตอนที่เราอ่านนะคะ แต่เวลาที่เราเขียนค่ะ สระเอาะหายไปค่ะ ลดรูปไปนะคะ กลายเป็นออ่าง แล้วก็ไม้ไต่คู้ค่ะ เวลาสะกดก็สะกด คอ อ กอ คอก เหมือนเดิม เด็กๆจะต้องจำนะคะ จำค่ะเด็กๆค่ะ เด็กๆจะต้องจำนะคะ สระเอาะนะคะ เวลาที่มีตัวสะกดนะคะ เด็กๆ อ่ะ ต่อไปดูอีกครั้งหนึ่งจ้ะเด็กๆ เพื่อความชัวร์และแม่นยำค่ะ 1 ค่ะ หมายเลข 1 ค่ะ ไม่มีตัวสะกดเนาะ นอ เอาะ เนาะ นอ เอาะ เนาะ 2 ค่ะ นอ เอาะ เนาะ เมื่อมีตัวสะกดค่ะ
เอาแต่ให้หนำ
นอ เอาะ ตอ น็อต นอ เอาะ ตอ น็อต ตอเต่ามาแล้วเห็นไหมคะ เด็กๆ ตอเต่ามาแล้ว 3 ค่ะ อะไรเปลี่ยนแปลงไป สระเอาะหายไปค่ะ กลายมาเป็นออ่างและไม้ไต่คู้แทนค่ะ นอ เอาะ ตอ น็อตนะคะ สำหรับสระเอาะมีเพียงเท่านี้นะจ๊ะเด็กๆ การบ้านค่ะ ทำหน้า 21 ถึงหน้า 25 นะคะ สำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ